สวัสดีครับพี่น้องผู้ไทย มื้อนี้ข้อยพามากินตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ นี่พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งพี่น้อง ใส่ตำบักหุ่งมีเสื้อปลาแดะคือเก่าพี่น้อง มากินร้านเจ๊น้อย ร้านลาบศรีสะเกษ ข้างร้านเจ๊การคือเก่า มื้อนี้ได้ ลูกชิ้นทอดครับพี่น้องครับ นี่ ซื้อมา 60 บาท แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มลูกชิ้น แล้วก็มีตำบักหุ่งแซ่บๆ นี่พี่น้อง โอ้ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ตำบักหุ่งภูเขาไฟ เจ้าของร้านเป็นคนศรีสะเกษ ก็เลยฮ้องตำบักหุ่งภูเขาไฟครับพี่น้อง เขามีโอกาสแวะมา จังหวัดสุรินทร์ครับ แวะมากินครับตำบักหุ่งแซ่บๆ เสิร์ฟปลาแดกกะแซ่บ มีเสิร์ฟปลาแดกกะแซ่บครับพี่น้องครับ อันนี้ล่ะ แนวกินแลงข้อยมื้อนี้ ราคา 100 บาท ลูกชิ้น 60 ครับ ลูกชิ้น 60 แล้วก็ ตำบักหุ่งอีก 40 ครับพี่น้อง เนี่ย นี่ละ มา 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 แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำเดียว